วิธีชงเมนู Flat White ครับเราจะมาพูดถึง 3 อย่างด้วยกันครับ อย่างแรก Flat White คืออะไร Flat White ต่างจากเมนูกาแฟนมทั่วไปยังไง และเราจะมาทำสูตรด้วยกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับเมธพาดาในรายการเทคนิคเด็กชง วันนี้หัวข้อวิธีชงเมนู Flat White อย่างแรกเลย Flat White คือเมนูกาแฟนมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้วทรงไหนก็ตาม แต่ส่วนใหญ่แล้วขนาดของแก้วครับจะอยู่ที่ 5-6 ออนซ์ ซึ่งช็อตกาแฟเนี่ยอาจจะเป็น1ช็อตเอสเปรสโซ่2ช็อตนะครับหรือจะเป็น ristretto ก็ตาม เสร็จแล้ว steam นมความร้อนอยู่ที่ 60-70 องศานะครับ นมบาง ปกติแล้วเนี่ย Flat White เนี่ยจะเป็นที่นิยมในออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นะครับ ซึ่งเขาจะเสิร์ฟแก้วไซส์นี้นะครับ ถ้าเกิดคาเฟ่ลาเต้จะเป็นไซส์ขนาด 8 ถึงบางที่ 16 ออนซ์เลยอย่างที่เราเรียงกันให้ดูนะครับ เราเริ่มต้นที่เมนูกาแฟนมจิ๋วไซส์จิ๋วก็คือ piccolo latte ขนาดแก้วอยู่ที่ 3-4 ออนซ์นะฮะ Flat White นะครับก็จะอยู่ที่ 5-6 ออนซ์คาปูชิโน่นะครับขนาดแก้วก็อยู่ประมาณ 5-6 ออนซ์ใกล้ๆ Flat White แต่ว่าความต่างคือชั้นของฟองจะหนาขึ้นนะครับ โฟมนมจะหนานะครับส่วนคาเฟ่ลาเต้นะครับก็ 8-16 ออนซ์เลย ก็อาจจะเป็นแก้วเซรามิกหรือเป็นแก้วใสก็ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของแก้วนั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาหาสูตรด้วยกันครับ ซึ่งผมจะใช้กาแฟ Medium to Dark Creamy Blend นะครับ เป็นกาแฟออกโทนช็อกโกแลต nutty ของ Rico Roaster นะฮะ จะแนะนำให้ใช้อัตราส่วนที่เป็น double ristretto นะฮะ ก็คือ 1 ต่อ 1 ถึง 1 ต่อ 1.5 แต่ว่าสูตรที่ผมคุ้นเคยเนี่ยจะเป็นกาแฟ 18 กรัม แล้วก็ดึงน้ำกาแฟออกมา 25 กรัมนะครับ หรือ ml จะอยู่ที่ 1 ต่อ 1.3 นะครับนำมาทำเลย กาแฟ 18 กรัมนะฮะ เราจะมาทดลองช็อตกันครับว่าอัตราการไหลแล้วก็อัตราส่วนของกาแฟลักษณะนี้ชงกับ Flat White ต้องชงแบบไหนถึงจะอร่อยนะครับ ความสำคัญอย่างที่ 2 คือการ steam ฟองนมครับสำหรับ Flat White เนี่ยเราไม่ต้องการฟองเยอะนะครับต้องการฟองที่ค่อนข้างบางในระดับลาเต้หรือบางกว่าเล็กน้อยนะครับสูตรบางร้านการแยกของ Flat White กับลาเต้อาจจะเป็นเรื่องของฟองนมนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่ออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์เนี่ย Flat White จะเสิร์ฟที่แก้วเล็กกว่าลาเต้อยู่แล้วนะครับ steam ฟองนมบาง แล้วก็ ชงครับผม มาลองชิมกันดีกว่าช็อตดูค่อนข้างที่จะเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าอันนี้ช็อต33 วินาที ผมรู้สึกว่า มีความเป็น dark choc นำมาเยอะมากนะครับ รู้สึกว่าความหวานของนมมันอยากจะให้ มันมาช่วย balance กับกาแฟมากขึ้น เดี๋ยวลองดีกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอัตราส่วนของปริมาณน้ำกาแฟที่สกัดอาจจะเยอะไปนิดนึง เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับ ว่าถ้าเกิดลดอัตราส่วนเหลือ1ต่อ1เลย เรียกว่าจะใช้ปริมาณน้ำแค่จาก 25 เป็น 20 ครับ 20 หาร 18 1ต่อ 1.1 โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองสูตรใหม่นะฮะกัน dial in เอสเปรสโซ่ครั้งที่ 2 เปลี่ยน ratio รู้สึกว่าขาดความ balance ของ นมกับกาแฟ รู้สึกกาแฟมันจะโดดไป เยอะไปหน่อย กาแฟค่อนข้างที่จะแน่นเลยทีเดียวนะครับ มา แต่ความเป็น dark choc กับอัลมอนด์นี้ทะลุทะลวงมาก ผมจะยังไม่ปรับปัจจัยอื่นนะครับ จะลองปรับแค่ยิวหรือว่าปริมาณกาแฟออก จะตัดเหลือแค่ 20 กรัม 20 กรัม 33 วินาที ลองเช็ค รสชาติกันดู เหมือนเดิมครับ steam นม ฟองนมบางนะครับ อุณหภูมินมเสิร์ฟก็จะอยู่ในช่วง 60-70 องศานะครับ อัตราส่วนของน้ำกาแฟเนี่ยมันน้อยลงแล้วนะครับ จากที่เราเห็น ลองชิมกัน ผมได้ความ balance ของความหวานของนมที่มากขึ้นมาช่วยเติมเต็ม กาแฟละ แต่ก็ยังรู้สึกว่าสำหรับแก้วนี้ ยังมีความขมปลายเยอะไปนิดนึงสำหรับผมนะ มันออกเป็น dark choc แต่ติดขมค้างคอเยอะเกินไปหน่อย เรามาแก้ด้วยการสกัดอีกทีนึงฮะ น่าจะเป็นที่อัตราการสกัดสูงเกินไป เราอาจจะบดกาแฟละเอียดไปหน่อยนะฮะ เดี๋ยวลองปรับเวลาในการสกัดดู ผมจะลองตั้งให้เหลือสักประมาณ 25 วินะประมาณนี้บวกลบสำหรับการหาสูตรช็อตกาแฟ เพื่อนๆอาจจะเริ่มจากการหาช็อตที่อร่อยก่อนก็ได้นะครับ แต่อันนี้ด้วยความที่เราอยากจะนำเสนอเป็นเมนู Flat White ไปเลยนะ ชิมไปพร้อมๆกัน ว่าพอโดนนมแล้ว จะรู้สึกยังไง ไหลเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ 18 วินาทีครับไม่เป็นไรลองชิมก่อน18 วิกับ 33 วิส่วนตัวผมว่าผมชอบ 18 วิมากกว่า แต่มันก็ยัง flavor ของกาแฟน่าจะขึ้นมาได้อีกนะ ผมว่าขออีกทีนึงแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ เอาให้อร่อยสุดๆไปเลย รู้สึกว่าอัตราส่วนของปริมาณกาแฟกับนมครับ มันกำลัง balance กันแล้ว ความหวานของนม รสชาติของกาแฟ มันอยู่มัน support กันครับ เหลือแค่ flavor ของช็อตกาแฟที่ยังรู้สึกว่า ช็อตไปแค่33วิมันความขมมันทิ้งท้ายเยอะเกินไปหน่อยครับแล้วก็มันโดดขึ้นมาตั้งแต่ต้นนะครับก็เลยลองทดลองสกัดน้อยลงสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันอาจจะสกัดน้อยไปอีกเพราะว่ามัน run แค่ 18 วินาทีนะครับทำให้ flavor ความเป็นช็อกโกแลตมันไม่จัดจ้านเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองสกัดอีกทีหนึ่งฮะ ไป 20 กรัมเหมือนเดิมปุ๊บ โอ้ช็อตนี้เรียกว่าเป็น ideal time ของผมนะครับที่เล็งไว้ก่อนหน้านี้พอดีเลย 24 วินะครับ เนี่ยแหละคือ flavor ที่ผมมองหา ผมว่าเป็นแก้วที่อร่อยที่สุดแล้วใน ช็อตที่เราสกัดมาทั้งหมดในวันนี้นะครับ มันมี flavor ของกาแฟขึ้นมาก่อน ออกมาเป็นโทนแบบช็อกโกแลตอัลมอนด์มีความเป็น citrus อ่อนๆนะเหมือนเปลือกส้มหอมๆนะครับ เสร็จแล้วก็ตามมาด้วยความหวานของนม support กันแบบพอดีเลยนะ ซึ่ง Flat White เนี่ยสำหรับแก้วนี้แนะนำว่าถ้าเกิดเรา steam เพี้ยนนะครับรสชาติจะเพี้ยนไปด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดว่าเรา steam หนาเกินไปจากอัตราส่วนที่เราชงแล้ว steam ดีแล้วมันอร่อยเนี่ยมันจะเพี้ยนไปจากการที่นมกับฟองมันแยกกัน อัตราส่วนของนมมันไปผสมกาแฟที่น้อยลงเพราะมันเกิดฟองมากขึ้นข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะทำคุณภาพของฟองนมให้สม่ำเสมอเหมือนเดิม ก็จะได้รสชาติ Flat White ที่อร่อยเหมือนเดิมในทุกๆวัน กาแฟที่ใช้ในวันนี้ครับ Creamy Blend ของ Rico Roaster นะครับใครสนใจมีราคาส่งราคาปลีกนะครับติดต่อมาได้ที่ Line @Rico Roaster ใครที่ชอบคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดใจ subscribe นะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ